เออ แล้วก็เตรียมสายยาง เออ ดูดทั้งหมดเลย สามถังอ่ะ เออ สี่ถังอ่ะ ใช่ เออ ดูดหมดเลย แล้วก็เตรียมปั๊มให้ด้วย เออ โอเค โอเค เออ
กะว่าสิตื่นสวยๆ จักหน่อย ก็มามีผู้ชายผู้หนึ่งมานั่งสั่งงานลูกน้องอยู่นี่ล่ะ โอ้ย สิไปเฮ็ดงานก็บ่ไป <laughs> ผู้ใดมีผัวเป็นช่างอยู่โรงงานสิเข้าใจดีค่ะ เวลาอยู่บ้านจั่งใดก็ต้องเฮ็ดงาน ขนาดดึกดื่นเที่ยงคืนนะ คันมีคนโทรมาเครื่องเสียเครื่องนั่นเครื่องนี่ก็ต้องรับโทรศัพท์ก็ต้องคุยค่ะ หาลางเทื่อนะ โอ้ย คันแม่นอยู่ใกล้นี่คือเข้าโรงงานเวลานั้นเลยค่ะ แต่ก็อย่าเถาะ ก็บ่ได้รบกวนเวลาแม่เป้งอีหยังหลายดอก เพราะว่าหยังติ แม่เป้งก็ตื่นแต่ตี 4 พู้นน่ะ ยายเจ้าตื่นมาหยังแต่เช้าแท้ ก็มาถ่าลงคลิปให้พวกเธอเบิ่งนั่นเด้หญิง มา บัดนี้มารีวิวคลังสมบัติให้เบิ่งอีกรอบ หลายคนก็ที่ถามเข้ามาเนาะ แล้วก็บอกให้ฉันรีวิวให้เบิ่ง มา สิมารีวิวให้เบิ่งเทื่อสุดท้ายเด้อบัดนี้ รีวิวดูรีวิวหา อันนี้ก็เป็นบักกอกพันปี ตั้งแต่ตุลาปีที่แล้วพู้นละ จนสิขวบตุลาปีหนึ่งแล้ว <laughs> หลายคนก็ถามเก็บไว้จั่งใด ก็เอาหน่วยสุกมาล้างน้ำแล้วก็แช่ไว้แบบนั้นล่ะ มันก็สิสดคือเก่า แล้วก็สิมีคอนโดหมูพันปีที่ฉันใส่กระอับไว้ อันนี้ก็สิเป็นเห็ดเผาะแล้วก็เห็ดต่างๆ ส่วนอันนี้ก็สิเป็นผักขี้เหล็กค่ะ ประมาณ 3-4 ก้อนนี่ล่ะ เดี๋ยวสิได้เลือกเอามาเฮ็ด FC เบิ่ง อันนี้ก็สิเป็นปูดอง และอันนี้น่าสิเป็นเห็ดสำมะปีนี่ล่ะ ประมาณปีที่แล้วนี่แหละ แม่ย่าฉันห่อให้ ฉันก็สิเอามาเฮ็ดเมนูมื้อแลงนี่ล่ะ นอกนั้นก็สิเป็นลูกซอกลูกชิ้น เป็นอีหยัง accessory นิดๆหน่อยๆ แล้วก็สิมีคอนโดพวกแมงนานาชนิดที่ฉันใส่ฟรีซไว้ บ่เบิดเป็นจักเทื่อ เพราะว่าหยังติ ออกมาทอดเทื่อละ 3-4 ตัว <laughs> แล้วมันก็สิมีบักหมี่ต้มไว้ประมาณ 2-3 เปียงนี่แหละหญิง ก็มีหลายคนถามอีกเด้บัดนี้ ตู้แช่อันนี้กินไฟบ่ ฉันบ่รู้ดอก แต่ว่าฉันเสียค่าไฟเดือนละ 700 ถึง 900 น่ะ แบบนี้ทุกเดือนเลยก็สิบ่เกินนี้ดอก รวมกับค่าห้อง 2,000 ก็สิเป็น 3,000 พอดีค่ะ แต่ละเดือนก็สิเสียส่ำนี้ ถามว่าคันว่ามันเปลืองไฟ ใช้อันใดก็เปลืองไฟเบิดละหญิง <laughs> แล้วตู้อันนี้หลายคนก็ถามว่าแพงบ่ ฉันบ่รู้ดอกว่าราคาเต็มมันเท่าใด แต่อันนี้ฉันซื้อมามือสองแหม ซื้อมานำคุณแม่ ซื้อในเพจนี่แหละ เขาเจ้าประกาศขายแบบว่าเขาเจ้าเพิ่งคลอดลูกแล้วก็ปั๊มนม ใช้บ่ถึง 3-4 เดือนจังซี้นะ เขาเจ้าก็ส่งต่อฉันในราคา 3,500 ก็ถือว่าคุ้มอยู่ ใช้มานี่ตั้งแต่น้องมิวคลอดพู้นน่ะ ตอนนี้น้องมิวได้ 8 ปีละ มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังดอก สิมานั่งตอบคำถามเกี่ยวกับน้อง FC เพิ่นถามมา ก็ถามหลายคนแล้วเด้ คิดจั่งใดกับการที่แบบว่าถืกคนยืมเงินจังซี้นะ เอาจริงๆ เด้อหญิง เอาฟังเด้อ ฟังปากเอื้อยชัดๆ เด้อ บ่คิดค่ะ เพราะว่าบ่ให้ยืม <laughs> คนรอบข้างสิรู้นิสัยฉันดีคัก ยืมเท่าใดฉันก็บ่ให้ยืม แม่นสิแค่ 50 บาท 100 หนึ่ง ถ้าว่าถามยืมจั่งใดฉันก็บ่ให้ยืม แต่ว่าถ้าขอแบบว่าให้เลี้ยงข้าวให้นั่นให้นี่จังซี้ ฉันสามารถให้ได้ เพราะหยังติ เอาจริงๆ ตั้งแต่เกิดมาหญิง ฉันบ่เคยยืมเงินคน ฉะนั้นฉันก็เลยบ่ไปหายืมเงินคนอื่น โอ้ เดี๋ยวๆๆ บ่แม่นว่าบ่เคยยืม ตอนนั้นเฮ็ดอยู่โรงงานเก่า เคยไปยืมเงินดอกเอื้อยเขาเจ้าอยู่ร้อยละ 10 บาท ยืมมาประมาณ 30,000 นี่ล่ะ ยืมย้อนหยังวะติ น้องฉันมันถูกจับยา <laughs> แต่ว่าก็คืนเพิ่นในเร็ววัน นอกนั้นถ้าแม่นการยืมหมู่ยืมหยังจังซี้ ฉันสิบ่เคยยืมเลย ในความคิดฉันนะหญิง การยืมเงินมันบ่แม่นการซ่อยเหลือกัน แต่มันเป็นการเฮ็ดให้คนคนนั้นบ่กระเตื้องในการใช้ชีวิตเจ้าของ คันเคยได้ยืมแล้วก็สิยาม ยืมเทื่อหนึ่งก็สิมีเทื่อสอง ยืมเทื่อสองแล้วก็สิมีเทื่อสาม ยืมคนหนึ่งแล้วก็สิมีคนสอง ยืมคนสองก็สิมีสามสี่ห้าไป มันก็สิเฮ็ดให้คนคนนั้นติดเป็นนิสัย ซึ่งปัญหาการยืมมันบ่ได้ตกอยู่กับแค่คนยืม มันสิตกอยู่กับคนให้ยืมพร้อม ผู้ให้เขายืมเงินก็สินอนเอาตีนก่ายหน้าผากแล้ว บัดนี้กูสิได้คืนบ่นอ ได้คืนบ่นอ แล้วฉันสิมาเว้าเรื่องนี้ให้ฟังบัดนี้ ก็มีน้อง FC คนหนึ่ง นางบอกว่านางเป็น FC ฉัน นางก็ทักมาบอกว่าเป็นมะเร็งระยะที่ 2 ก็เป็นผู้ชายเด้ ถ่ายรูปมาให้ฉันเบิ่งพร้อมค่ะ แบบว่าถ่ายหน้าว่าเจ้าของเป็นเทิงมะเร็ง เป็นเทิงสะเก็ดเงิน เอื้อยดุจครับ ผมเป็น FC เอื้อยดุจเด้อครับ ตอนนี้ผมเป็นมะเร็งระยะที่ 2 แล้วก็เป็นสะเก็ดเงินพร้อม ตอนนี้ผมบ่มีเงินจักบาท ผมอยากกินนมครับ ผมขอยืมเงินเอื้อยดุจจัก 100 ก็ได้ คันเอื้อยดุจสิกรุณาให้ผมซื่อๆก็ได้ คันเอื้อยดุจบ่สบายใจ ผมยืมก็ได้ เดี๋ยวประมาณวันที่ 20 กว่าผมคืน ฉันก็เลยบอกว่า เอาจริงๆลูก บักหล่าเป็นแค่มะเร็งระยะที่ 2 เป็นสะเก็ดเงิน บ่ได้ร้ายแรงอีหยังมากมาย สามารถย่าง สามารถแบบว่าเดินไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้ ไปหารับจ้างรับบาย หาเงินทางอื่นก็ได้ แล้วอีกอย่าง เงินที่บักหล่าใช้เติมเน็ต เล่นเน็ต เล่นเฟซบุ๊กที่ทักมายืมในเพจเอื้อยน่ะ บักหล่าเก็บไว้ซื้อนมได้กินบักหลายกล่องเลยเด้ เอื้อยว่าแบบนี้มันสิดีกว่าบ่ บ่เด้ครับเอื้อยดุจ ผมบ่แม่นมิจฉาชีพ ผมบ่แม่นมาตั๋วมาหลอก เอาบัตรประชาชนผมไปก็ได้ คันซั้นเอื้อยดุจก็โอนไปให้ร้านค้า เดี๋ยวผมสิไปเอานมอยู่ร้านค้า มันบ่แม่นประเด็นอยู่หม่องหั้นบักหล่า คันแม่นบักหล่าสิตั๋วเอื้อยอีหลีนะ โตไปบอกหมู่โตว่าทำท่าว่าเป็นร้านค้า เอื้อยโทรไปแล้วบักนั่นปลอมเป็นร้านค้า แค่นั้นก็ได้ มันบ่หาแต่ยากเลย ฉะนั้นคันบักหล่าทักไปแบบนี้ 88 เพจ ป๊าด เงิน 100 คูณไป 88 เพจเด้อ รับรองได้หลายบักคักเลยเด้อนี่ <laughs> หลายคนอาจสิมองว่าฉันใจดำ เงิน 100 คือบ่ให้เขาโลด ถือว่าทำบุญทำทาน คันผู้ใดคิดว่าอยากทำบุญทำทาน เดี๋ยวพวกเธอถิ่มเฟซบุ๊กพวกเธอไว้เด้อ คันน้องมันทักมาอีก ฉันสิบอกให้ทักไปหาพวกเธอ <laughs> แต่สำหรับฉันแล้ว เรื่องยืมเงินอย่ามาเว้านำฉันค่ะ เพราะว่าหยังว่าติ ฉันตาน้อยเฒ่าใหญ่ปากกัดตีนถีบ ฉันก็บ่ได้เคยไปขอความช่วยเหลือจากไผโดยการยืมเงิน